อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมในส่วนของสกุลเงิน Crypto LTC หรือว่า Litecoin นะครับเป็นเงินมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการหาเงิน Crypto ฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับเหรียญ Crypto ที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับเป็นสกุลเงินของ Litecoin หรือว่า LTC ซึ่งมันมีหลายสกุลเงินเราสามารถถอนได้เลยและก็กระเป๋าในการรับเหรียญ Crypto เนี่ยมันก็มีหลายกระเป๋าเหมือนกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในเว็บไซต์เลยนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมใช้ในการรับเหรียญ Litecoin นะครับผมก็คือกระเป๋า Coinbase นะครับเราจะเลือกใช้เป็น FaucetPay หรือว่ากระเป๋า Binance ก็ได้เราไม่ต้องถอนเหรียญ Litecoin ก็ได้ถอนเป็น Bitcoin Ethereum หรือว่า บี เอ็น บี ก็ได้นะครับผมมีหลายสกุลเงินให้เราเลือกถอนเนาะแต่ผมเลือกถอนเป็น Litecoin เข้ามานั่นเองนะครับสำหรับราคาของ Litecoin ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสอง บาทต่อหนึ่ง Litecoin นะครับตอนนี้ผมก็มี Litecoin อยู่ที่ประมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับอ่าดูตรงนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมดูผิดนะในส่วนของ Litecoin เนี่ยผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับแล้วก็ Bitcoin มีห้าสิบนะครับชิบะมียี่สิบเก้านะครับมานามีสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ Ethereum นะครับมีสิบห้า บาทนะครับผมตรงนี้ทำฟรีนะสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำให้วันนี้นะครับผมมีชื่อว่า bithub dot win นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการหาสกุลเงิน Crypto ฟรีได้แบบโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับผมถอนเงินจากเว็บไซต์นี้ล่าสุดเลยนะครับใครที่เคยใช้งานในส่วนของ Bitkub อยู่เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานแล้วอยากจะลองใช้งานดูเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์การสมัครไว้ให้สามารถกดสมัครผ่านมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับแนะนำอย่างหนึ่งก็คือการใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่าตัว Google Chrome เนี่ยสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับเพราะว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ควรที่จะใช้ผ่านตัว Google Chrome ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะลิงก์สมัครจะแนบไปให้ตรงคอมเมนต์นะแล้วก็กดสมัครได้เลยวิธีการสมัครนะครับก็ดูตามคลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้หรือว่าจะดูในคลิปนี้ก็ได้นะพอเรากดลิงก์มาแล้วนะครับกดคำว่าลงชื่อได้เลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากรอกอีเมลนะครับในช่องแรกนะครับสองเป็นรหัสผ่านสามเป็นรหัสผ่านสี่คือตรวจสอบในส่วนของ captcha นะครับว่ามันขึ้นติ๊กถูกแล้วหรือยังจากนั้นเนี่ยให้เรากดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับพอเรากดลงชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่อีเมลของเราเพื่อที่จะทำการยืนยันตัวตนในการสมัครของ Bitkub นั่นเองนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Bitkub นะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่หน้าแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมีการอัปเดตเว็บไซต์ใหม่นะครับรูปแบบหน้าตาเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆนะครับผมอาจจะทำให้เราเนี่ยใช้งานไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่จากในคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตแล้วก็แนะนำทีละเมนูในคลิปนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะอันนี้คือหลักฐานที่ผมได้รับนะครับถามว่ามันจ่ายเงินจริงไหม จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผมอันนี้คือในส่วนของอีเมลนะตรงนี้นะครับก็ยืนยันนะครับในส่วนของกระเป๋า Coinbase อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะชื่อตามนี้เลยนะครับ Network นะครับอาจจะไม่ตรงกับชื่อเว็บนะแต่ผมยืนยันได้เลยว่า Bitkub เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้นะครับในส่วนของเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับเมนูแรกที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าแผงควบคุมหรือว่าหน้าแผงผู้ใช้งานนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของยอดคะแนนที่เรามีอยู่ในของ Bitkub เลยนะครับในกรอบสีชมพูเนาะผมมีอยู่ที่ หกล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบสอง คะแนนนะครับเป็นคะแนนในส่วนของเว็บไซต์นั่นเองที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน Crypto วิธีการทำนะครับเดี๋ยวผมดูไปทีละเมนูกันเลยเนาะจะได้เข้าใจนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีการ อ้างอิงหรือว่าการแนะนำเพื่อนโดยการใช้ลิงก์ในการแนะนำเพื่อนโดยการ Copy ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ Copy ลิงก์คัดลอกลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเพื่อนๆเองนะครับว่าจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเขาจะแบ่งรายได้ให้เราถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนเลยนะก็คือเกินครึ่งนะครับเราสามารถไปแนะนำต่อได้เพื่อที่จะทำยอดเงินนะครับให้มากขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็ลองไปทำดูขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็เทคนิคของแต่ละบุคคลในการแนะนำนะต่อมาเมนูที่สองนะครับในส่วนของการถอนเงินตามที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยมีหลายสกุลเงินให้เราเลือกถอนนะครับและก็สามารถเลือกกระเป๋าในการรับเงินได้ว่าต้องใช้กระเป๋าไหนบ้างเดี๋ยวเราดูทีละอันเลยนะครับตรงนี้นะครับเลือกอ่ะลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีกระเป๋า C Wallet นะครับผม C Wallet อันนี้ผมไม่รู้ว่าคือกระเป๋าอะไรเพราะว่าผมไม่เคยใช้งานเนาะเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วก็จะมี Faucet Pay Rupee India Coinbase แล้วก็ Binance Coinex แล้วก็กระเป๋าเงินตรงนะครับมีกระเป๋าให้เราเลือกถอนตามนี้เลยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้กระเป๋าไหนในการรับเหรียญ Crypto นะอย่างเช่นนะครับเลือกเหรียญนะแล้วก็มาเลือกเหรียญก่อนนะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเลือกกระเป๋าก่อนนะครับด้านบนเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกกระเป๋าเราจะใช้กระเป๋าไหนเราก็เลือกนะครับอย่างเช่นเลือกเป็น Faucet Pay แล้วก็มาเลือกเหรียญ Crypto นะครับว่ากระเป๋า Faucet Pay เนี่ยสามารถรับเหรียญอะไรได้บ้างนะครับซึ่งมีหลายสกุลเงินมากๆนะครับเราก็สามารถมาเลือกได้เลยว่าเราจะถอนสกุลเงินอะไรอย่างเช่นเราจะถอนเป็น Bitcoin บี ที ซี เราก็เลือกเป็น Bitcoin บี ที ซี Faucet Pay เนาะจากนั้นเนี่ยกระเป๋าสตางค์นะครับตรงนี้เขาบอกว่าให้เรานะครับใส่อีเมลนะครับใส่อีเมลก็คืออีเมลของ Faucet Pay นะครับเราใช้อีเมลไหนเราก็กรอกลงไปเนาะจำนวนนะครับตรงนี้เขาก็จะมีให้เราดูว่าคะแนนในการถอนเงินของเราเนี่ยมีเท่าไหร่มันก็จะขึ้นให้และก็ด้านล่างเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับหรือว่าเหรียญ Crypto ที่เราจะได้รับจากคะแนนที่เรามีอยู่นะครับขั้นต่ำในการถอนเงินของแต่ละกระเป๋าเนี่ยต้องมีเท่าไหร่เขากำหนดไว้ให้เราดูตรงนี้ C Wallet นะครับหนึ่งล้านคะแนน Faucet Pay Coinbase Binance Coinex นะครับสองล้านห้าแสนคะแนน Rupee India สิบล้านคะแนนกระเป๋าเงินตรง ยี่สิบห้า ล้านคะแนนนะครับ ตรงนี้เป็นขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋าในการถอนเงินของสกุลเงิน Crypto เขาได้กำหนดไว้ให้เราหมดแล้วนะครับ เราสามารถทำแล้วก็ดูตามขั้นต่ำได้เลยว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำนะครับในการถอนนะครับผมก็คือให้เราทำคะแนนให้ครบก่อน แล้วก็ค่อยไปสมัครกระเป๋าก็ได้ หรือว่าจะสมัครกระเป๋าก่อนแล้วค่อยมาสมัครเว็บไซต์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับทำฟรีทุกช่องทางเลยเนาะ ต่อมาเมนูที่สามนะครับ เงินฝากอันนี้ข้ามเลยเพราะว่าเราไม่ฝากเงินนะครับ เมนูที่สี่ก็คือการอ้างอิงหรือว่าการแนะนำเพื่อน ตรงนี้เราสามารถใช้ลิงก์ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ต่อมาหัวข้อได้รับนะครับก๊อกน้ำที่เป็นรูปหยดน้ำตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการทำคะแนนนะครับ ในส่วนของก๊อกน้ำนะครับ หรือว่า FaucetPay นะครับที่เป็นรูปหยดน้ำเนาะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกดเคลมคะแนนนะครับผมไม่มีขีดจำกัดนะครับ เราจะได้ครั้งละห้าร้อยอ่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า คะแนนอ่าแล้วก็มีเวลาจำกัดด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ กดเลื่อนลงมาแล้วก็แก้ captcha นะครับ โดยการเลือกรูปภาพตามหัวข้อตรงนี้ต้นไม้นะครับผมเราก็เลือกไปเนาะอาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าสะสมรางวัลของคุณกดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็กดรับคะแนนไปนะครับ กดตกลง จากนั้นเราก็รอเวลาอีก สาม นาทีในการกดครั้งต่อไปนะครับ ทุกๆ สาม นาทีในการกดรับคะแนนฟรีนะครับ อันนี้คือเมนูที่หนึ่งนะครับในการทำคะแนน ต่อมาเมนูที่สองคำว่า พี ที ซี ที่เป็นรูปเมาส์นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับ มีทั้งหมด หกสิบสี่ เว็บไซต์นะครับ คะแนนที่เราจะได้รับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ แล้วเราก็กดคำว่าเยี่ยมชม ในการเยี่ยมชมเนี่ยเขาจะมีเวลากำหนดให้เราดูเลยว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยใช้เวลาในการดูเท่าไหร่กี่วินาที สิบเอ็ด วิ สิบ วิ เจ็ด วินะครับผมนี่ครับ ห้า วินาทีก็มีนะครับผมแล้วก็กดเยี่ยมชมได้เลย พอเรากดเยี่ยมชมแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของเวลาด้านบนนะครับ ให้เรารอเวลาหมดแล้วเราก็แก้ captcha นะครับ แล้วก็กดตรวจสอบได้เลย พอเรากดตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะ มันก็จะขึ้นตกลงแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง เว็บไซต์โฆษณาในการแก้ captcha หรือว่ากดเยี่ยมชมนะครับ เมนูต่อไปนะครับก็คือการทำในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับ ก็สามารถเข้าไปทำแบบสำรวจได้เลย ใครที่เป็นสายแบบสำรวจเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำได้เหมือนกัน การทำแบบสำรวจเนี่ยมันได้รับคะแนนเยอะกว่าการกดเคลมนะครับ เพราะว่าในส่วนของแบบสำรวจค่าตอบแทนเนี่ยจะเยอะกว่า แล้วก็ระดับความยากก็จะยากกว่าการกดเคลมคะแนนนะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลเนาะในการทำนะครับ ตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับ เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจนะครับผมนี่ครับเราก็สามารถกดเข้าไปทำได้เลยเนาะสำหรับเมนูต่อมานะครับผมก็คือการแก้ short link นะครับ ตรงนี้ถ้าเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันขึ้นกำลังเชื่อมต่อเว็บไซต์นะครับ ให้เรากด verify นะครับ รอสักครู่นะครับผมมันก็จะขึ้นติ๊กถูกแล้วก็ดำเนินการต่อในส่วนของเว็บไซต์ให้เรานะครับ ในการกดเข้ามาที่ลิงก์สั้นนะครับ หรือว่าการแก้ short link เนี่ยมีทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด short link นะครับในการกดแก้ลิงก์โฆษณานะครับ คะแนนที่เราจะได้รับเป็นค่าตอบแทนนะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแป ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนน แล้วก็จะได้รับพลังงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คะแนนนะครับ เราเลื่อนลงมาในส่วนของการทำ short link หรือว่าแก้เว็บไซต์โฆษณาเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ก็กดคำว่าเยี่ยมชมลิงก์นะครับ กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ในการสังเกตนะครับ ในการแก้ short link เนี่ย ถ้าเราทำผ่านมือถือเนี่ยค่อนข้างทำทีละขั้นตอนนิดนึงนะครับ เพราะว่าโฆษณานะครับ มันก็จะแจ้งเตือนค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ให้เรากดคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อนะนะครับ พอเรากดปุ๊บมันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้วก็กดใหม่นะครับ ปิดโฆษณาไปก่อน หรือว่ากดย้อนกลับนะครับ อย่างเช่นแบบนี้เห็นไหมแล้วเราก็แก้ captcha นะครับนะครับ โฆษณาค่อนข้างเยอะนะ แก้ captcha เสร็จเราก็เลือกนะครับ บันไดนะครับ พอมันขึ้นติ๊กถูกแล้วเนี่ยให้เรากดดำเนินการต่อได้เลย เห็นไหมพอเรากดมาแล้วเนี่ยโฆษณามันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นเว็บไซต์โฆษณานะครับ ให้เราปิดไปแล้วก็กดกลับมาที่หน้าเว็บเดิมนะครับ พอเราแก้โฆษณาเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาดูนิดนึงนะครับว่ามีเวลานับถอยหลังแบบนี้หรือเปล่า อย่างเช่น สิบ วินะครับ นับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลื่อนลงมา มีคำว่ารับลิงก์หรือเปล่า ถ้ามีเราก็กดได้เลย พอกดแล้วเนี่ยมันก็จะมีเว็บไซต์โฆษณาได้ขึ้นมาแล้วก็ปิดไปนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่าให้เรา verify ในส่วนของการลิงก์นะครับ ก็คือแก้ verify link ที่ในส่วนของการแก้โฆษณาไปเมื่อกี้คำว่า key นะครับก็คือกุญแจเนาะ แล้วเราก็กด verify นะครับ แค่นี้เลย เราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้กดตกลงนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วสำหรับการแก้ short link นะครับ วิธีการทำง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ เมนูต่อไปเป็นเมนูงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเข้าร่วมและรับ ยู เอส ดี ที นะครับ อ่า เป็น ยู เอส ดี เนาะ เพียงทำการเรียกร้องห้า faucet นะครับ ก็คือทำให้ครบ แล้วเราก็เข้ามาคลิกเพื่ออ้างสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการทำความสำเร็จนะครับสำหรับความสำเร็จตรงนี้เนี่ยก็คือการทำภารกิจในส่วนของอ่าการใช้งานของเว็บไซต์เลยนะครับ มันก็จะขึ้นให้ภารกิจมีอะไรบ้างกรอก faucet สิบ ครั้งนะครับ เราก็ทำให้ครบแล้วเราก็มากดรับคะแนน ภารกิจนี้จะ refresh ทุกเวลาเที่ยงคืนของทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของก๊อกน้ำอัตโนมัติ ตรงนี้เราจะต้องมีพลังงานด้วยนะ พลังงานสีเหลืองนะครับ หรือว่าในกรอบสีส้มด้านบนตรงนี้ผมมี สองร้อยหกสิบแปด พลังงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องรอนะครับ เมื่อเรามีพลังงานแล้วเนี่ยเราก็รอให้ขีดสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้เต็มหลอดถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเอง วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากการถอนเงินก็ตามที่ผมได้สอนไปเลยนะครับ bithub dot win นะครับ ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเนาะ ใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองสมัครทำดูนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ